ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AUTO CRAZE ในประเทศไทยช่องที่นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร เทคโนโลยีการรบและเหตุการณ์จริงที่น่าติดตามที่สุดจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทันทีเมื่อเรามีวิดีโอใหม่ที่คุณไม่ควรพลาด ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจและยกย่องในความกล้าหาญของทหารไทยอย่างแท้จริง เมื่อโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ห่างไกลของประเทศไทยถูกโจมตีโดยกลุ่มคนร้ายที่ไม่ทราบฝ่าย เด็กนักเรียนจำนวนมากต้องเผชิญกับความกลัวและความสับสน ขณะที่เสียงปืนและเสียงหวีดร้องดังขึ้นทั่วบริเวณ แต่ในช่วงเวลาวิกฤตนั้นกองทัพไทยได้เข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อมีสัญญาณขอความช่วยเหลือหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกไทยได้เคลื่อนกำลังโดยใช้ยานเกราะเบาและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุด รวมถึงอุปกรณ์สื่อสารความถี่สูงและระบบตรวจจับความร้อนเพื่อใช้ในการค้นหาตำแหน่งของผู้ก่อเหตุและผู้ประสบภัย การปฏิบัติการเป็นไปอย่างรัดกุม โดยทหารไทยได้แบ่งกำลังเข้าจู่โจมในแต่ละทิศทางเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนร้าย ภายในโรงเรียนมีเด็กนักเรียนหลบซ่อนอยู่ตามห้องเรียน ห้องเก็บของและบริเวณห้องน้ำบางคนหวาดกลัวถึงขั้นร้องไห้ทหารที่เข้าช่วยเหลือได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ โดยการเข้าพูดคุยปลอบขวัญใช้โล่กันกระสุนเข้าคุ้มกันเด็กทีละกลุ่ม และพาออกมาสู่พื้นที่ปลอดภัยอย่างเป็นขั้นตอน เด็กเล็กบางคนที่ยังไม่สามารถเดินเองได้ถูกอุ้มขึ้นมาอย่างทนุถนอม บางคนก็จับมือทหารไว้แน่นด้วยความไว้วางใจ ขณะที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายกองกำลังได้ตรวจสอบบริเวณโดยรอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีภัยคุกคามหลงเหลืออยู่ ภาพจากกล้องโดรนเผยให้เห็นถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างทหารแต่ละนาย การสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคำสั่งถูกส่งต่อในทันทีเพื่อให้สามารถช่วยเหลือเด็กได้อย่างรวดเร็วที่สุด โดยไม่มีการเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากฝั่งเด็กนักเรียนเลยแม้แต่คนเดียว ความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทยในครั้งนี้ได้รับการชื่นชมจากสังคมอย่างกว้างขวาง เพราะพวกเขาไม่เพียงแต่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความแม่นยำ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมีมนุษยธรรมสูงสุด การที่ทหารในชุดยุทธวิธีเต็มรูปแบบเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เด็กตัวเล็ก หรืออุ้มเด็กออกมาด้วยความห่วงใย เป็นภาพที่ตราตรึงใจของประชาชนทั่วประเทศ ในด้านของอุปกรณ์ที่ใช้ยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่ที่ใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในพื้นที่แคบ โดยมีระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้งสี่ล้อ กล้องอินฟราเรดรอบคันพร้อมระบบป้องกันกระสุนระดับมาตรฐานสากล และยังสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง แปด คนในกรณีฉุกเฉิน ทหารสามารถใช้เป็นจุดพักพิงชั่วคราวในภาวะรบ หรือเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประสานงานกับทีมแพทย์ภาคสนามและหน่วยกู้ภัยยังเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นในภารกิจนี้ รถพยาบาลหุ้มเกราะเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน มีการตรวจสอบเด็กทุกคนว่าได้รับผลกระทบจากเสียงดังหรืออาการตกใจขนาดไหน ทีมจิตแพทย์จากกองทัพได้ถูกส่งเข้ามาดูแลเด็กในทันทีหลังสิ้นสุดภารกิจเพื่อป้องกันภาวะเครียดหลังเหตุการณ์ ภารกิจครั้งนี้ถือเป็นตัวอย่างของความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินของกองทัพไทยได้อย่างน่าชื่นชม ทั้งด้านยุทธวิธีอุปกรณ์ความรวดเร็วและความมีน้ำใจในระดับสูงสุดเหตุการณ์นี้ไม่ได้เพียงแต่แสดงถึงความแกร่งของกองทัพ แต่ยังสะท้อนถึงหัวใจของผู้ปกป้องชาติที่มีไว้เพื่อปกป้องทุกชีวิต โดยเฉพาะชีวิตของเด็กๆที่คืออนาคตของประเทศ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกเหตุการณ์และนวัตกรรมล่าสุดจากแวดวงยานยนต์และความมั่นคงทางทหาร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า